ขนาดอะไรยอย่างแต่วันนี้มันจะบม,มีหาพันนะพี่น้องซสีวมันจะมีรางใหญ่อยู่ที่สิบพันเกประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบห้าบาทนะน้องวีนอะอ,อ,อนนาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปไข่เขียดหนึ่งนะพี่น้องสบายดีเดอ้อแค่คือเกาพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าน,น้องจ้อยเจ็บตายและเด็กๆอย่างให้น้องจ้อยลงคลิปก็เลย มาจัดเกมมวนมวลลิ่นขอบใจผู้สนับสนุนรักก็คือกระดานเฮานรุควนได้ผู้สนับสนุนสําหรับกระดาน,นเนาะโอ้ยอย่าติงง้งเองดิล่ะลกมันละียดยังไนสําหรับสําหรับเงินรางวัลแมนเอาเงบเพาเองเนาะเอาให้เด็กๆไปโรงเรียนเอาสบายดีไหมถนนก่อนหัวออกมาก่อนสบายดีอ๋อ้อามีพู้ไปดีารู้เฮาจะมาทำความรู้จักกับบรรดาสมาชิกเราก่อนพร้อมหรือยัง เอาไหมเริ่มไหมทำ X หนึ่งสองสามเอาวเริ่มเลยมีท่าร้อยเกียรเอาไม่ทำด้นจะมากินยังข้าวเปียกวายข้าวเปียกกรมาทุกเซกกินบังคับมีแมนบอหมีข้าวเปียกอ่ะ ลับซิ่ลับซิ่งแล้วจะเสีพี่น้องเห็นลับซิบ่บ่ลับซิ่ม <Bye. S 2> ีบายใบพันกีบนี่ใช่แล้วเย้ <Yeah. S 2> ดีใจบอกมีฟูอ้าวน้องวีอีกซอยจุซอยจุป่าบอกม, <laughs> มอีไปเ yeah. นี่ยอเนู่นไปยังแกงเห็ดแกงเห็ด ดีใจบ่ไม่หานุ่นดีใจบ่ตัวนั้นแหละเออถึงล้ว,วไม่หานุ่นในสองพันเออหละะับปะลาหลับปลาหลับปลาอันน่มะมีผู้ดได้แล้วเดี๋ยวจะถ้วยยังไปบางทีหลับสินบ่หลับปลาบ่มี <laughs> ร้ายเรียกิดเดือดเลยล่ะรางวัลใหญ่เขายังบอกออกไปเนาะทุกคนรางวัลใหญ่นี่เฮ้ยรางวัลใหญ่เขานี่ยขอบคุณขอบคปุ้นเบอร์มี่ มันคืออะไรไม่ารุนเราจะกินกันประจำนะมีแต่อันแสบๆทั้งนั้นคอยมีอยากเลยตอนนี้กุง้งกุ้งบ่มี่แม่ทรุนกินกุ้งดุพวกทุกคนกิ<ง>นกะุ้งฟอยเนาะอมีผู้คืออยียงตั้มคือมีใบสองพันลุมใบสิบพันเลย,ยใจบ,บ่มี่ผู้ อ้าวน้องวิป๋าลองวันใหญ่ยังบอกลองวันไหนยังไม่ออกเลยกยามาใกล้ๆกันแน่ยากันกินหมดเลยยามกันกินหมด Tiktok Tiktok มันคืออะไรที่เราชอบกินน้องวิมีอะไรบ้างกินกระเบนกระทำอะไรมดากระมีโอกาสกระได้กินแต่ผมม่มีโอกาสกระได้กินแม่งเยอะ บอกอาหารบ้านเขาเลยแต่ละอย่างมัมีแนวแพงยุดเบอร์ได้ซื้อใช่กับบางอย่างก็ซื้อบางอย่างกับเบอร์ซื้อแต่อันนี้โตเจ้าสีให้เราทุนเบอร์ซื้อเออตัวใดก็ได้มันยังลายซื้อมีแพงยุ่ยหัวแชนยุบ่หอดบ่จักอย่างผมบอกเขาวากินได้แถวบ้านเขาเลยออมอ้อมยังอ้อมยัง หอมกบโอ้ยบอมมี่หอมกบองอย่าอยากกินหอมกบเลยเอาคือยังไปท่านุ่นมากอดเอิอ๊กอีกแล้วท่านุ่นเนี่ยหนึ่งส <c ười> องสามขวดจิลล่อบอมมี่โอยเสียดายเด้ลืมเอาขวดจิลล่มาซับเนาะต,ต้มไก่ต้มไก่มี่ ไปบายขีนเลยน้องวิน้องวิน้องวิปลากระป๋องบ่มีลูกปลากระป๋องเขาซื้อได้เขาประทีปเองเนี่ยน้องวิเริ่มจอยแล้วทุกคนไม่เท่านู้นก็สิเริ่มจอยแล้วอะไรสองพันคิดมาก tiktok tiktok เตือดตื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 ดเต้นไปนำล้วก็จะคิดออกด้วยเตือดตือดตืดตืดตืดรางวัลยังหลายแต่รางวัลใหญ่เขายังบอกเลยรางวัลใหญ่ยังบอกแม่รางวัลใหญ่ยังบอกโอ้ยอาหารบ้านทำลุ้วนเลยเลยนี่กินแต่ละอย่างเนี่ยไปตัดแซ่ปลาหมึกปลาหมึกโอ้ย อาหารบ้านหนาวเป็นถนนปลาหมึกโบแม่นอาหารบ้านเฮาบ่มีปลาหมึกมันก็ต้องอาหาร<อ>าทะเละสิก้อยกุ้งก้อยกุ้งไม่มีค่ะนงวีนงวีกับโบมี่ <c oughs> ปิ๊งปลาปิา๊งปลามีปิ๊งแต่แต่โบเมนปิ๊งปลาอ่ะให้โอกาสอีกหนึน่งมีปิ๊งแต่โบเมนปิ๊งปลา ปิ้งเขี่ยตปิ้งเขียดแมีโอ้ยดีใจแฮะไปพันกีบโอ้ยอะไรเลยอะไรละอะไรอะไรวะที่อยู่ได้ป่ะไม่มีไม่มีสิ่งอ๋อมีแต่อยู่แถวห่วยแถวห้องแถวเพื่อนเท่ากันมีเพื่อนเท่ากันเรี่ยง โอ้ตัวอาหารตัวใบสองพันตัวลุ่มสุดนี่ปื้งใส่ผักอีเลิรหอมหอมโอ้เอ้าเอ้ออมกบออมกบออมกบบอมีน้องอุ๋ยช่วยไปแล้วออมยังอ่าออมหอยออมหอยออมหอยบอมีอ้าเอ้โอ้ยถ้าจะได้กินต้นต้นเดือนของฝนตกเลยเราไปหาสอน หัวไม่ใจสิโต้บ่มีมาไม่ท่าบวกกันแล้วหัวเอ้าไม่ท่านู่นอีกยังละหัวละหัวอ่ะอันนู้นล้มหายอมหัวนะทุกคนนี่ใบชุดนี่เออปัสสาวะเออใบอะไรแหละใบชุดเท่าไรรางวัลใหญ่เขายังบอกออกทุกคนต้องสู้ๆนะจ๊ะหูวเท่าไรเนอะแกงเห็ดบวกแกงเห็ดบวกบ่มีบล็อตบ่มีแกงแหละบล็อตแหละ แกงไปหมดละแกงไหมดเลยเลือแต่ยังโอ้ยแกยังเหลือแนวแซเบเสบมีแต่แนวแซเบเสบปลาเถอะอ๋อแกงยังอยู่แกงหนึ่งแกงยังแกงหนึ่งอ่าแกงปลาปลาหยังมาดุอะมีเพื่อน้องวีสิึงไปสองพันมีแมนเอาไปทำนู่นมาอีกแล้ว ไม่เท่านู้นนี่หิวนอนบมดแล้วผ่าอินเกมกลางคืนเนื้อมันคืออะไรน้องวิไม่ต้องเลยอ่ะไม่เท่านู้นคิดคิดคิดสิในเฮือนเท่าเลี้ยงอยู่เป็ดแม่นเป็ดนี่เขาเห็ดจากไะไกินเนาะต้มบะหมี่ต้มเดดป็ดเดยไปปิ้งเป็ดบะหมี่ปวดรักแม่ปวดรักแม่บะหมี่ ไอ้ยักษ์อาลมได้มาขวดักแด่มื่อน้องเวเอาลมได้หนุ่มมาขวดักแด่เม่เทาวุ่นย้ำเข้ามาใกล้ๆมันคืออะไรเม่ทาวุ่นต้มเป็ดกับบะแมนปิ้งเป็ดกับบะแมนนั่นมีอียังเอกเ,เอาคอยใบให้อะไรได้หนิเป็ดมันเห็นยังกินได้แน่ หรือว่าจับบ้านละกระสวบกลับกับ,กบ,บระบิดขอโทษตอนจะคนเราคำไม่สุภาพนะจ๊ะกับบังเขากักินเลยบลอกดูว่าจะได้ต้องอะไรกับคั่วอะไรกับปีอะไรกับน่าเอาเขากับบ่มีก็ยังบ่มีทั้งละบ่ไม่แม่บ่หนักบ่มีทั้งอนั้นเอาเอาไหมาย,ยักจะ <S <S เอาตกลงได้บ่ไหม ไ่ได้ไปไปต่อคิวมาห <c oughs> ลัดเทาหลัเทาไม่มีป<ย>ิงซีงัวปิงซีนงัวมีงวั <c oughs> งวเนาะแต่บบเมันปิงซีนแต่มีอันอื่นอีกที่มันแบบแ่บกว่าหันปลายผ่านลูกเก็บไว้ไปคิดอ้าวเอาแม่เทานู่นมาอีกแล้วเพชรนาจมิยังอีกนอกจากต้มกับอะนากับแกงกับปิ้งนย,ยังไม่ยังอีกเขาเอิ้นนั่นแกงต้ม ลาฮะลาลบเป็ดมีโอ้ยเบื่อสิได้ทุกคนไปหาลอยกีมาไปเลยหาลอยกีเออโอ้ยเ่านุนนะถ่านุนอ่ะรางวัลใหญ่เราทุกคนยังอยู่ที่เดิมไม่มีเสียวไส้เสียวปอดเลยอ่าอืออะไรเน่ยดิตุ่มง่ว 我母啊！哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈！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 哈哈 อแต่มันอยู่ในงัห่ะแหละเวลามันเวลามันอ่ะใบซุดๆล่ะเวลามันอะนะเขาแจกสีได้กินพียงัวโอ้ยเพียงงวบอมมี่อมมี่ลาบอมมี่ก้อ ไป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 ไม่ทไม่ทำไปแก่กแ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 ไแ้แกสกแกแกแกมกแกแกแก่กะไแกแกแกไกแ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 กากแกแกกมกแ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 ่ก ไปสองพันเอาไปเลยนั่นแหละโอ้มีถนนเราหูทุกคนช่วยน้องหัวน้องวิพัฒมันได้จากไหนกินพี่ <c oughs> น้องจ้อยสิเป็นลมทุกคนเอามา้ยแล้ววันใหญ่เราลวนลุกนยังอยู่บัสสองอ่ะตัวหาพันนี้จ้อยมาก,กินเนอะ่ะมาก,กินอยู่เป <c oughs> ็นสัตว์สองขาขึงบกขึงน้ำ <c oughs> อ้ถี่น้องเอ้ยได้จังบ่ก กินอยู่ประจำน้องพี่น้องผู้อากาศจะกินอยู่ประจำนะทุกคนรางวัลตัวสิบพันนะแนแถวนู้นไปเข้าแถวเร็วสิเอิ้นบอกว่าเด้อดต้ม่้นขิงบัวขิงน้ำเป็ดเป็ดไม่มีค่ะกบกบนะเขาทำอะไรกินคะ ต้มแล้วมีอะไรอีกคะต้มไม่ใช่ค่ะอ่อไม่มีค่ะคุณทวยไปแล้วเบลือโอกาสอีกันเดียวเท่านั้นถ้าไม่ถูกคุณไปหันหลังเลยค่ะต้นปนกบใช่ไหมคะมีค่ะใช่เป็ไมเียวเดียวล้ใบเดียวค่ะทุกคนใบเดียวอ่ะเราจะใบให้อีกนะใบสุดๆค่ะทุกคน เกย์จอยสีใบให้เด้ออะซัดเจ้าบกกับงามคือกันนี่แหละซัดสนิทเดียวกันอร่อยมากเลยอรฮะไม่เดินเดินกินครั้งหนึ่งบางปีก็จะกินแค่ครั้งเดียวเนอ้าวคนจังกินเมนยอกก็ไม่บอกค่ะอ้าวลางวัลใหญ่ใครจะบอกเอาเดาเอาค่ะอึ่งอึ่งอึ่งต้องเมนูค่ะต้ม ต้มอะไรต้มอึ่งต้มอึ่งมีหรือไม่มีน้องวิมีหรือไม่มีมีเยอะมีเยอะเมทานนท์มีหรือไม่มีต้มอึ่งมีไหมมีต้มอึ่งมีไหมมีนี่คือต้มอึ่งเย้ มีผู้ได้รางวัลใหญ่อีกแล้วทุกคนมีผู้ได้รางวัลใหญ่อีกแล้วเย้จะเดโอ้ยพูดอย่าเต้นอย่าเต้นหลายไปถนนวะอย่าเป็นยังไปแถนนทำไมเต้นไม่ได้เดนนะคะได้โซเสือบางีก็ได้เสือชุดสามแล้วพวกเจ้าจะเอาตังค์ไปทำอะไรแถบกวางเขานี่ผมมี่ไม่หาเรากีบเลยเอ้ยไป่แถนู้นเอาเงินไปยั้งเมียนซื้อเครื่อง ส้ำอ่างท้าหน้าเจย์ทำก็ว่าครับเอาไว้ทำอะไรไว้เก็บไว้เก็บโอ้ไม่ต้องกินค่ะดูสิแต่ละคนพรุ่งนี้แล้วล่นอีกไหมเอาเกมอะไรดีพรุ่งนี้เกมของขวัญเนาะอันนี้งบกระจอจยสนับสนุนไปแล้วมื่อื่นนี่เอางบบวไลนเนาะพกกะอกระเจยเบิดเงินสำหรับคลิปนี้กาฝากเบิ่งผักสมเด็จทุกคนบางทีก็อาจจะหมเหมดสมเพราะเขาเป็นคลิปแรกในการดิ่นแบบนี้เนาะ เพราะว่าเพราะว่าน้องจ้าบ่ได้ขอยไปเหตุกิจกรรมนะทุกคนบ่ได้ขอยไปใส่เลยค่าเรียงงัวแหล้วก็เลยเอาแบบนี้เอาดินเกมกับเด็กๆแยงผังๆมาแต่โรงเรียนเนาะถ้าจะเล่นตอนกางเว้นกับบได้เพราะว่าเลิกกรงเรียนคํำมาหล้วก็เหตุเวียกแน่นะทุกคนก็เลยจะแบบค่าแน่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อทุกคนบายบาย